เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบ้าน สวยพร้อมอยู่ครับเป็นสไตล์บ้านสวนรีโนเวทใหม่ทั้งหลังครับสวยเหมือนใหม่เลยไม่ต่างจากบ้านใหม่ ตัวบ้านสวยบรรยากาศก็ดีในสวนเป็นสวนผสมผสานนะครับมีผลไม้หลายอย่างเลยอย่างเช่นมะพร้าวทุเรียนกล้วยนะครับมีสระน้ำด้วย ตัวบ้านสภาพดีนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ เหมือนใหม่ครับไม่ต่างจากบ้านใหม่เลยเพื่อนพื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับปูกระเบื้องแกรนิโต้ สวยสะอาดครับพื้นที่3ไร่3งาน98ตารางวาก็เกือบ4ไร่นะครับขาดอีก2ตารางวาได้4ไร่ติดถนนคอนกรีตเดินทางสะดวกสบายในราคาเพียง2,500,000 บาทนั่นเองบ้านสวนใหม่ๆพื้นที่เกือบ4ไร่ครับ2,500,000 บาทสวยครบคุ้มเลยนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีบริการปรึกษาเรื่องสินเชื่อเลยครับอยู่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบ พิกัด GPS และเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับสามารถโทรติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ